ผมคำพยากรณ์ครึ่งปีนะครับครึ่งปีหลังนะครับตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาไปจนถึงพฤศจิกาธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าว่าเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เออชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เรียกว่าดวงเฮงนะดวงเฮงดวงดีนะครับเพราะนั้นในดวงช่วงนี้จะเป็นช่วงของคำว่าการขยับขยายการเจริญเติบโตความก้าวหน้าความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุข เฮ้อนะครับอิจฉาชาวราศีพิจิกจริงๆนะครับ เรามาแยกกันดู ถ้าเป็นเรื่องงานนะครับช่วงนี้ชาวราศีพิจิก มีโอกาสจะขยับขยายนะครับมีโอกาสเจริญเติบโตบางคนได้เปลี่ยนงานได้ย้ายงานไปสู่งานที่ดีกว่านะครับบางคนงานที่กำลังทำอยู่นะครับตอนนี้ก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์นะครับมีคนสนับสนุนคนช่วยเหลือนะครับ มีเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนมีเรื่องของสวัสดิการที่ดีนะครับทุกอย่างราบรื่นนะครับน่าอิจฉาเนาะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับถ้าเป็นธุรกิจก็เรียกว่าเงินไหลมาเทมามีลูกค้าเยอะแล้วครับในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นช่วงจังหวะของการขยับขยายอาจจะมีสาขาเพิ่มมีลูกค้าเพิ่มอย่าง เอ่อเรียกว่า ตอนนี้อาจจะเรียกว่ามีความสุขในทุกๆด้านของชีวิตอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็เรียกว่าเข้ามาทุกๆด้านนะครับเข้ามาหลายๆทางแต่ถ้าอยากได้มากๆก็เรียกว่าต้องเดินทางออกไปพบคนเจอคนนะครับยิ่งเจอคนเยอะพบคนเยอะยิ่งมีเงินทองมากมายนะครับเพราะนั้นการอยู่หน้าร้านการคอยเข้าการเข้าสังคมการไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรจะทำให้คุณมีลูกค้ามีโอกาสก้าวหน้ามีความสำเร็จมากขึ้นเยอะเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็พอได้เงินได้ทองแล้วเท่าที่ดูจากดวงคุณก็จะเริ่มมองหาความสุขสบายอย่างเช่นอาจจะซื้อบ้านใหม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อข้าวของเข้าบ้านนะครับบางท่านที่เป็นชาวราศีพิจิกก็อาจจะเรียกว่า มีโชคจากคำว่านารีอุปถัมภ์เพราะนั้นก็ใกล้ชิดอะไรที่เป็นผู้หญิงนะครับไม่ว่าพี่ป้าน้าอาหรือว่าลูกค้าที่ผู้หญิงคุณก็อาจจะได้โชคได้ลาภเข้ามาอย่างมากมายนะครับ คราวนี้ถ้ามองในเรื่องของชีวิตครอบครัวนะครับช่วงจังหวะนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะของการ เที่ยวการพักผ่อนการตากอากาศนะครับของก็เลยทำให้อาจจะจัดสรรเวลาในการไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขนะครับบางท่านที่ต้องการที่จะมีแฟนมีคนรักตอนช่วงนี้ก็จะมีเข้ามานะก็เรียกว่า มีความสุขดีมี มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องความรักนะครับ มองในเรื่องของสุขภาพแล้วนะครับในช่วงจังหวะนี้นอกจากน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเพราะไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์เยอะแล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรที่น่ากังวลบางท่านที่ต้องการที่จะมีลูกก็มีโอกาสมีโอกาสจะตั้งครรภ์ในช่วงจังหวะนี้นะครับนะครับ คำแนะนำสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงจังหวะนี้ก็คือน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับมี ข้อเสนออะไรเข้ามาคุณก็ทำไปเถอะเพราะเท่าที่ดูจากดวงแล้วเนี่ยคุณก็ทำได้ทุกเรื่องนั่นแหละครับแล้วพอทำไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขเอาก็จะประสบความสำเร็จมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้นะครับ